นมัสการครับอาจารย์ครับ
อ้าวสาธุเด้อ
นี่พระอาจารย์อาจารย์ส่งลอตเตอรี่มาหมอรวยเบิ่ง คือเขาทั้งบนทั้งล่างเลยพระอาจารย์
มันก็แต่หมอรวยได้เนาะ
คือว่าหมอรวยเลยอาจารย์ พอดีอยู่งานศพพระอาจารย์ไปซอยงานศพพระอาจารย์อยู่อัน
อ๋อ
นครพนมก็เลยลืมว่าขอแนวทางกับพระอาจารย์หน่อยเด้ หมอรวยลืมสนิทเลยไหมพระอาจารย์ เบิ่งพระอาจารย์เห็นไหม เห็นชัดเจนไหม
ชัดอยู่
ชัดเลยเนาะ
อืม
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์ให้มาได้เนี่ย นะครับเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ พระอาจารย์เห็นเป็นตัวใดก็อาจารย์
เห็น89
นะครับ
89 89กับความฝันเจ้าของตีใส่503
พระอาจารย์ฝันว่าไงครับฝัน
ฝันว่าได้เก็บเหรียญ ได้3เหรียญ เราก็เห็นหลวงปู่ศิลานำก็เลยตีใส่5 503พอสับ เหรียญมันก็กลมเนาะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อใต้ดินคือกัน
พอดีมันอยู่งานศพอะไรกันไปซอยงานศพพระอาจารย์ในนครพนม
อืม
ตอนพ่อยินอาจารย์บอกว่านี่โอ้ยหมอรวยพ่ออยากขี่ดินตายขี่ไล่ไหลเนาะ นะครับงวดนี้เลยขอพระอาจารย์ว่าบอกใส่ไม้รถอาจารย์ต้องมาลืมท่านนะ
อืม
ให้บอกให้ฟังแล้วมันอยู่งานนั้นงานนี้แล้วก็ลืมนะ
งวดนี้เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดอยู่
ท่านเห็นขันน้ำมนต์บ่อาจารย์ว่าไง
แม่นยังบ่ได้เฮ็ดอยู่
คือว่าอาจารย์ฝันแล้ว
ฝันแล้วฝันว่าเพิ่นเฮ็ด บ่เห็นตัวเลขแต่ว่าคิดว่าเข้าเพราะว่าบ่หันก็ฝันว่าบ่ถูกเลข ก็ พอได้อยู่ มันสิกลับกันถ้าฝันว่าบ่เห็นเลขนี่มันสิเห็นเลข
ปกติแล้วตามที่ผมเลยสัมภาษณ์อาจารย์ดูเนี่ย ฝันได้ท้องฝันได้หยังกระสังบ่ค่อยเข้าได้พระอาจารย์
แม่น
จนได้ว่าพระอาจารย์ฝันดีบ่ได้ก็ว่าเขาก็เป็นจังซั่นอยู่
แม่น
แต่ว่างวดนี้อาจารย์ฝันว่าบ่ได้
บ่ได้
คืองวดก่อนเลย
แม่นคือว่า
ก็เข้าอีก
เข้าอีก
แสดงว่าอาจารย์ฝันบ่ได้มักสิเข้าเนาะ
แม่นถ้าฝันว่าบ่ได้สิได้
ให้ฝันว่า
มันสิกลับกันถ้าฝันว่าได้นี่จังได๋ก็เจ็บคิงโลดล่ะ
<laughs> สังเกตที่ไหมอาจารย์หลายเที่ยแล้วแม่กับพระอาจารย์ไหม มาสัมผัสอาจารย์อาจารย์ก็ฝันดีดีนะแต่ว่าให้ว่าได้สุดเนี่ยบ่ได้จักเที่ย
อืม
งวดนี้ฝันบ่ได้คือเก่ามาอาจารย์
แม่นฝันว่าบ่ได้งวดนี้
ฝันว่า
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันว่าคุ้ม
ฝัน
เพิ่นเฮ็ดเลขให้แต่ว่าบ่เฮ็ดเพิ่นว่าเอาเบิ่งเอามันบ่มีเลขเพิ่นว่า เข้างวดนี้
ขันน้ำมนต์
แม่นขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ขันเขาสิหยังเนาะ มันบ่มีเลขบ่มีเลขบ่เป็นศูนย์เด้อาจารย์ หรือท่านได้ตีอาจารย์
ยังบ่ได้ตี
อาจารย์คิดว่าท่านได้ตีเนาะ
แม่น ยังบ่ได้ตี
เพิ่นโอ้อาจารย์ได้คิดว่าสิเข้าแล้ว
แม่นแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดถ้าพุ่นล่ะเพิ่นเฮ็ดพุ่นล่ะ
ครับ ส่วนใหญ่เพิ่นวัดศีลบ่ครับ
บอกมื้อบ่ถูกไหม
มันก็บ่คือว่าวันศีลอย่างเดียว
แม่น
แต่ตามมือดีของเพิ่นเนาะ
แม่น งวดนั้นมันก็ให้ 31 เต็มๆ แล้ว งวดออก
งวดแรก งวดแรกอาจารย์ได้ตัวใดครับ
31
อาจารย์เห็นเป็นตัวเลขไหมครับ
แม่น
31 เนาะ พระอาจารย์เราเพิ่งเฮ็ดแค่สองครั้งเนาะครับ
แม่น สอง
สองครั้ง เข้าสองครั้ง
แม่น
งวดสามนี่ น่าจะอยู่อาจารย์
น่าจะอยู่
เพราะว่าส่วนใหญ่นี่เขาบ่เกินสามครั้งแม่นบ่ หรือจังใด
แล้วแต่คนคือกัน
แล้วแต่จิตของแต่ละอาจารย์เนาะ
แม่น
มันก็คือว่านะครับ แล้วแต่จิตนะครับ นี่นะครับ เป็นขันน้ำมนต์ที่พระอาจารย์เพิ่นส่งให้หมอรวยนะครับ เป็นนี่นะครับ อาจารย์เราก็เบิ่งไหนไหนบ่รู้ <laughs> ผมก็บ่บอกคือกัน โอ้ยนะครับ เพิ่นเห็นเป็นตัวเลขได้นะพี่น้องนะครับ แต่ของเพิ่นอีหลีนะครับ เบิ่งลอตเตอรี่พระอาจารย์ให้มาโลดนะครับ หมอรวยเห็นพ่อหมอรวยพ่ออยากให้นะครับ ลอตเตอรี่อาจารย์แม่ป๊าดพี่น้อง อาจารย์ก็ฝันเห็นว่าได้เหรียญหลวงปู่ศิลาเนาะ
แม่น
สามเหรียญจากกะตี
ใส่
503 เลย
แม่น
เขาเนี่ยอาจารย์
เพราะว่าหลวงพ่อศิลาแล้ว พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่เขาขึ้นไปจังซั่นไหม
ตัวเด่นเพิ่นเนาะ
แม่น ตัวเด่นเพิ่น
เพิ่นจะเน้นพระเจ้าห้าองค์
แม่น แม่น
ครับ สังเกตแล้วผู้ใดเห็นหยังเกี่ยวกับปู่ศิลามีโชค มีโชคช่วงนี้นะครับ ขันนี่เขาตี 80 ด้วยอาจารย์
แม่นบ่
ขันตักน้ำ ขันรดน้ำ อาบน้ำ เท หมดเคราะห์หมดโศกนะครับ
ผมฝันบิณฑบาตได้เต็มบาตรพุ่นเด้
เมื่อใดอาจารย์
เมื่อคืนน่ะ
คืนเนี่ย
แม่น ก่อนสิเฮ็ดเลขก็เพิ่นว่าพาไปบิณฑบาตเพิ่นว่า เขาเต็มบาตรอยู่กับเขา
ครับ
พลาด ถ้าติดตามตอนต่อไป
เนาะ สมมุติว่าขออนุญาตตีคร่าวๆ ไว้ก่อนเด้อพระอาจารย์นะ นะครับ ตีคร่าวๆ ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นทำนายฝันแล้วมันเป็นมีตัวเลขอยู่
<laughs>
มันก็สิลงเป็นพระอาจารย์ภูพานนะครับเนาะ พระอาจารย์ภูพาน เบิ่งทำนายฝันนี่เกี่ยวกับขัน เกี่ยวกับอาจารย์ว่าได้ไปบิณฑบาต พระก็แปดอยู่แล้วเนาะ บาตรเป็นศูนย์เด้
แม่นบ่
ครับ เอาเลยตี 80 08 นะ ทำนายฝันก็ว่า 08 เหมือนกัน บิณฑบาต บาตรเป็นศูนย์ พระเป็นแปด 80 อาจารย์มักตัวใดบ่ครับ ตัวสามตัวนี้บ่ 80 ว่าแน่นี่ก็มี
ตีบ่เป็นเทื่อถ้าบ่ฝัน
หนึ่ง โอ้ หนึ่งบ่ฝัน บ่มั่นใจเหมือนกัน
แม่น บ่มั่นใจ
180 เนาะ 82 เดี๋ยวต้องคอยตามขันน้ำมนต์ทีนึงเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิส่งให้ดอก
ครับผม
คันแม่นเราเฮ็ด
มันสิ ขึ้นมาอีกดอกอาจารย์ <laughs> ตัวส่งโหลดก็ดีอาจารย์กันพลาดเนาะ ส่งให้ได้อาจารย์ตีซอยตีให้พร้อมนะพระอาจารย์
อืม
เอานะครับมาเลยขออนุญาตตีความฝันพระอาจารย์นะที่ว่าอาจารย์ฝันว่าได้บิณฑบาตเนาะ
แม่น
บิณฑบาตได้เขาของเต็มเลยพระอาจารย์
แม่นของเต็มเขาเต็มบาตรอยู่เนาะ
ครับเขาก็คือสิเขาแล้วนะครับ บาท เนี่ยบ่เลยตีเป็นศูนย์
อืม
พระเป็นแปดนะครับ นี่ ผมเลยตีได้พี่น้องนะครับนะครับ เพราะว่าหมอรวยนี่เพิ่นทนายฝันว่า มี180 80 82นะครับ ก็เลยตีประมาณนี้นะครับสำหรับความฝันพระอาจารย์ในวันนี้นะครับ ก็ได้มีโชคกันนะสำหรับพระอาจารย์ จะมีโชคมาแล้วสองงวดนะครับ รู้สึกว่าตีอาจารย์ตีเองเขาสามตัวเลยเนาะ503เนาะ
แม่น
พระอาจารย์ซื้อต้นลอตเตอรี่
สิลอตเตอรี่คือมันฮอดมื้อมันลืม
ครับ ให้พระอาจารย์นั่น ซื้ออันเอกชนโอ้แม่นได้คักๆเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ย หลายเติบมันแล้ว
<laughs> ก็คืออยู่มาซื้อหน่อยนะอาจารย์ปกติแล้ว
<laughs> อย่างน้อยก็100แล้ว
ปกติก็100เนาะอาจารย์ป๊าดตามตัวบ่อยากคิดเลยอาจารย์ นะครับ ส่วนใหญ่พระอาจารย์เนี่ยฝันเนี่ยนะครับปฏิว่าไอ้ คือปฏิฝันว่าให้บ่ได้บ่ถือจะมีโชค
แม่น
ให้ฝันว่าได้ ส่วนใหญ่บ่ค่อยมีโชคเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นบ่ได้ ฝันเก็บเงินเก็บอันใดเก็บรถ
เก็บรถ
เก็บ
เก็บตัวพระอาจารย์
เก็บโตรถ
แหมอาจารย์ ก็ล่าสุดนี่พระอาจารย์ล่าสุดเมื่อคืนนี่เนาะอาจารย์ฝันว่าเพชรขันน้ำมนต์บ่ได้เลขเนาะ
บ่ได้เลข
อาจารย์คิดว่าสิเข้าอีกแล้ว
เข้า
นะครับ เพราะว่ามันเป็นหลายเที่ยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ส่วนใหญ่พระอาจารย์เนี่ยฝันแนวใดจะได้แนวใดแนวอย่างนี้บ่ค่อยเข้าเด้นะครับ แต่สองงวดแล้วที่ฝันว่าบ่ได้เนี่ย
แม่นสองงวดแล้ว
เข้าสองงวด
เข้าเต็มๆเลย
โอ้ยผมเห็นขันน้ำมนต์ก็ตีบ่ได้อาจารย์อาจารย์ตีออกได้จังไดวะ
เห็นเลยไหม
เออนะครับมันเป็นดวงพระอาจารย์ดวงกำลังเปิด
อืม
อาจารย์ครบปีไหมครับ เต็มไป
วันที่6นี่32
นะครับ อาจจะเป็นตกปีดีก็ได้เนาะอาจารย์นะครับ
แม่น
เอานะครับ สรุปว่าพระอาจารย์ในวันนี้นะครับ ฝันว่าได้ไปบิณฑบาตได้เข้าเต็มบาตรแล้วครับ แล้วก็มาฝันว่า ขันน้ำมนต์เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ขันน้ำมนต์ บ่มีตัวเลข
แม่น
หมอเลยก็เลยตีคร่าวๆเบิ่งในอันทำนายฝันนะครับ เกี่ยวกับขันนะครับ เกี่ยวกับบาตรนี่ก็ตีเป็น80 180แล้วก็82ก็ตกกันเด้อพี่น้องนะครับ ก็ลองเบิ่งหาผู้ใดมักตัวใดก็ลองตีเอานะครับ ตีซอยกันนะครับแต่ว่าหมอเลยตีคร่าวๆส่วนขันน้ำมนต์นี่ให้รอจักหน่อยก็นะพระอาจารย์เนาะ พระอาจารย์ได้พระอาจารย์ก็สิ ส่งไลน์ไปให้หมอรวยนะครับได้ตีพร้อมเด้อพระอาจารย์ หมอรวยเบิ่งนะบ่ได้เบิ่งแล้ว <laughs> พระอาจารย์ลักพึ่งเฮ็ดสองงวดนะครับ บ่แม่นพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดนะครับเด้อเป็นอาจารย์อีกองค์หนึงเนาะอาจารย์นะ
แม่น
เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดให้เนาะ
หลวงพี่องค์หนึ่ง
หลวงพี่องค์หนึงนะครับ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเพิ่นให้อาจารย์ตัวเพิ่นบ่ซื้อเด้
บ่
ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่ซื้อนะครับเนาะ
บ่ซื้อ